สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์เราทำอะไรกันบ้างค่ะ มาตามมาเลยค่ะ จ้า มาดูคุณยายตายหาแล้วกูพูดไม่ตรงจัง อากาศยามเช้าวันนี้เราตื่นสายไปนิดนึงนะคะ ก็เลยมาทำภารกิจของเราสายไปนิดนึงค่ะ ไปดูกันว่าภารกิจของเรามีอะไรนะคะ ตอนเช้าก็ได้โอกาสออกกำลังกายไปในตัวนะคะ เดินเดินเดิน ปกติทุกวันตอนเช้า ตาหมีเขาก็จะเป็นคนมาเอาวัวออกจากคอกทุกวันอยู่แล้วนะคะ นายช่าง ห้าร้อยเอ็กซ์ นะคะ ก่อนไปทำงาน แต่วันนี้เป็นวันหยุดก็เลยตื่นสายไปนิดนึงนะคะ เมื่อคืนนอนดึกพอดีตัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกัน วัวเราคงรอแล้วล่ะค่ะ เร็วๆค่ะ เร็วๆค่ะนายช่าง นายช่างเร็วๆเร็วๆ เอานายช่างให้ดูบรรยากาศในท้องทุ่งก่อนสิคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ว้าวเลยทีเดียว ตอนนี้สะเดากำลังออกดอกนะคะ สะเดาเยอะมาก เพื่อนๆคนไหนสนใจบอกนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปฝากค่ะ มาตามมา โอ้ช่างมีความสุขเนาะ เสียงนกก็มี ไปไป แฮ่ พ่อดุหนูเหรอ แฮ่ นายช่างตัวนี้ชื่ออะไรคะ โคโรนา ทำไมถึงชื่อโคโรนารู้ไหมคะเพราะมัน คลอดตอนที่ ไวรัสโคโรนาดังๆนะคะ มีโควิดด้วยนะคะ ชื่อโควิดก็มีค่ะ
อย่าเดินไปต้นไม้ต้นนั้นนะ ต้นเล็กๆอ่ะ
ทำไมเหรอ
แตนรางแตน
อุ้ย มีคนกระซิบมาด้วยว่าอย่าเดินไปหาต้นไม้ต้นนั้นนะคะ มีรังแตนค่ะ แตนจะคล้ายๆผึ้งแต่จะ ต่อยเจ็บกว่ามั้ง ใช่ไหมใช่ไหมใครรู้บ้าง โอ้เขาเตือนแล้วเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปกลัว อืม โคโรนากินยาไปเลย อุ้ยเสียงนกเอาเพื่อนๆฟังฟังฟัง ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนอะ ไว้วันหลังจะพามาดูนกจริงๆนะคะนกเยอะมากแล้วหลากหลายชนิดเป็นสิบสิบชนิดเลยแต่เราไม่รู้จักชื่อเดี๋ยวเราต้องไปค้นหาความรู้ก่อนว่ามีนกอะไรบ้างนี่บินมาอีกนก นี่สวยไหมสวยไหมเอ้ยสวยสวยสวย สวยจริง เนี่ยประมาณนี้แล้วมันก็มีนกตัวเล็กๆเยอะๆมากๆมากๆเลยทุกคน เยอะจริงๆนะคะ นี่เราจะตามไปดูว่านายช่างเล่นกับวัวนะคะ เขาจะสนิทสนมกันมากเพราะว่าเขาเลี้ยงนะคะ ดูสิเอ้ยน่ารัก เอ้ยอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
แอบ
แอบ ทำไมหนูถึงชื่อแอบ ทำไมหนูถึงชื่อแอบอ่ะนายช่าง เขาชื่อแอบยายใช่ไหมตั้งให้เนี่ย
ใช่เขาขี้อาย
เออเขาขี้อายค่ะก็เลยได้ชื่อแอบ
เพศเมียนะครับ
แม่เขาชื่ออะไรอ่ะ
แม่อิง
แม่ชื่ออิงแม่ลูกชื่อแอบเพราะว่าขี้อายอีน่ารักไหม น่ารักสุดๆเลยอันนี้อะไรอ่ะตัวนี้อะไรอ่ะ พ่อไปจับเขาสิ
อันนี้หมู
ไอหมู หมูหนูท้องเหรอ
อ๋อ
หมูท้องได้กี่เดือนแล้วอ่ะ
ห้าเดือนแล้วนะ
ห้าเดือนเลี้ยงเขาก็รักเขาอะค่ะ
วันวาเลนไทน์
อุ้ยวาเลนไทน์วาเลนไทน์เกิดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
เกิดตอนช่วง
เลี้ยงเขาแล้วก็รักนะคะดูนายช่าง นายช่างเขาจะผูกพันมากกว่า เพราะว่าเขาเลี้ยงทุกวัน ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆอันนายช่างพูดอะไรสักหน่อยสิคะ พูดไม่เก่ง ยิ้มอย่างเดียวค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ